เด็กเอาก้าเล็ก
ใส่เนาะ
เออไปเลยไปเลยเออ
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราซื้ออาหารกันก่อนเลยนะครับ คนละตะกร้าคนละตะกร้า
เต้นช้าง
ต้นไหนครับต้นไหน
เท่าไหร่นะคะ โอเคตะกร้าละ50 บาทเดี๋ยวนี้จ่ายตังค์
ที่ใช่ไหม
คนละสองไอ้คนละหนึ่ง
คนละหนึ่งตะกร้าก็พอ
5
นะครับ
2
โอ้ยพอเร็วเร็วให้มันเร็ว ไปเร็วเร็ว พ่อต้องให้มันเลยค่ะ ให้แบบเฮีย
เรียบร้อยครับผม พิเศษครับพิเศษ
เอา เร็ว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 พอเร็วเร็วเร็ว
เอาก้าเล็ก
เออไปเลยไปเลยเออเก่งมาก
ครับ
เอาเร็วเร็วเฟียสเฟียสตาเฟียสก่อนเร็วเร็ว
เหลือที่
โอ้โห ว้าวเอ้ยเอ้ยพอไม่แกล้งเขานะคะ
ที่จะใส่
อ่ะ อ่ะพอเฮียพอให้เขาเร็ว
ช้างทรงช้างครับผม
เออเก่งมาก
นี่เวลาน้ำเต้นมาตรงนี้
ต่อไปเป็นช้างนั่ง
เอาให้เขาหาเร็ว
ช้างนั่งไทยแสดงเลย
อ่ะเต้นไปด้วยให้ไปด้วย
เป็นไง
โอ้โห
เป็นแบบหมู นะครับ
เอาให้เลยพ่อ
เชิญนะครับพี่ๆถามดูได้เลยครับผม ช้างนั่งครับต่อไปการแสดงต่อไปเป็นช้างนั่งเนาะ
เออพี่เวียเก่งจังเลยอ่ะ
ตัวไหนเอ่ย
โอ้โห
ครับฟ้าใส ฟ้าใส
อ่ะตัวเล็ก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 
อะไรนะครับ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เร็วอย่าไปดูโชว์แล้ว เออเราอย่าไปดูโชว์แล้ว
โอ้แย่งให้อาหารกันใหญ่เลยนะครับ
ซ้ายด้านขวา
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ที่ได้เลย
ไปเขาจะโชว์แล้ว
เอาไปเติมพลังเงินจังเลย
เด็กๆเยอะมากครับตอนนี้เด็กๆกลัวบ้างไม่กลัวบ้างเนาะ
หมดแล้ว
เด็กเขาบอกว่า เป็น ผ้าใสเนาะเป็นผ้าขาวทับไว้ ก็จะสุขภาพ
โอเคพี่เฟียสเป็นไง
แล้วก็กล้าหาญนะครับผม
เป็นไงพี่เฟียส
โอเคให้เป็นเด็กครับผม
มาเต้นทำไมอ่ะ
เฮียโป๊กเต้นหน่อยเต้นหน่อยเป็นเพื่อนช้างหน่อยเร็ว เออ